การครั้งหนึ่งในแคว้นเหนือ ข้าองค์หญิงดารา เติบโตมากับไข่มังกรสีทองใบหนึ่ง เมื่อไข่ฟักออก ข้าได้พบเพื่อนแท้ของข้า เจ้าทอง มังกรผู้ภักดี
ข้าเกิดมาพร้อมคำสาบาน จะปกป้องเจ้าไม่ว่าแผ่นดินจะสั่นหรือฟ้าจะถล่ม ข้าอยู่เพื่อเจ้าองค์หญิงของข้า
เราเติบโตมาด้วยกัน ฝึกบิน ฝึกต่อสู้ เมื่อข่าวร้ายมาถึง เมืองเหนือดารัน เมืองของปู่ข้า ถูกปีศาจดำยึดครอง ข้าจะทำอย่างไรดี
เมืองนั้นเคยเป็นดินแดนแห่งแสงและศรัทธา แต่บัดนี้ถูกไฟแห่งความกลัวกลืนกิน หากไม่มีผู้กล้าเมืองจะหายไปตลอดกาล
ข้ารู้ในใจว่าเราต้องไป เพราะสายเลือดของปู่ยังไหลอยู่ในตัวข้า และเพราะเจ้ายังอยู่ข้างข้า เจ้าทอง
ไม่ว่าจะต้องบินผ่านพายุ ฝ่าหุบเขามืดมน หรือเผชิญหน้าอสูรร้าย ข้าจะบินเคียงข้างเจ้าเสมอ
เมื่อมาถึงเมืองดารัน ดาราและเจ้าทองต้องผ่านหอคอยวิญญาณ ด่านแรกของเมือง ซึ่งเต็มไปด้วยวิญญาณทหารที่ถูกปีศาจสาปให้เฝ้าเมือง เจ้าทองพ่นไฟสีทองแหวกม่านวิญญาณ ส่วนดาราก็ชักดาบวิเศษของปู่ชัย ฟันแสงเวทปลดปล่อยวิญญาณที่หลงทาง พวกเขาบินผ่านพายุเวทมนต์และแสงเงาอย่างรวดเร็ว เพื่อมุ่งหน้าสู่ใจกลางเมือง เสียงคำรามดังสนั่น เมื่อเจ้าทองโฉบเข้าใกล้ ดาราก็กระโดดลงจากหลังมังกร พุ่งดาบเวทแทงกลางอกปีศาจทันที แสงศักดิ์สิทธิ์ระเบิดขึ้น ปราบอสูรดำให้สลายกลายเป็นเถ้าธุลี เมืองดารันกลับมาสงบอีกครั้ง ดาราและเจ้าทองได้รับการยกย่องในฐานะ ผู้ปลดปล่อยแห่งเมืองดารัน เรื่องราวความกล้าหาญและความภักดีนี้ถูกเล่าขานไปชั่วลูกชั่วหลาน